สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะ กับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ กลับมาแล้วนะคะสำหรับความห่วงใยและความคิดถึงนะคะ ก็ หนีไปปฏิบัติธรรมนะคะ บวชให้กับคุณพ่อนะคะ แล้วก็ ทำบุญร้อยวันให้กับคุณพ่อ ก็เลยเหมือนกับทุกอย่างมันมันไม่มัน มันไม่ balance กันกับเวลานะคะ ก็เลยต้องต้องขอหยุดเป็นงวดหนึ่งเนาะนะคะ ก็ขอบคุณค่ะสำหรับความห่วงใยความคิดถึงนะคะ ก็ ดีใจค่ะ ดีใจแล้วก็หลายคนรู้สึกดีใจกับการกลับมาก็ดี <laughs> หายไปแค่งวดเดียวเอง <laughs> เหมือนกับหายไปหลายเป็นปีๆเลย <laughs> เนาะประมาณนั้นนะคะ อาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนแนะนำตัวเองก่อนเนาะ <laughs> เพราะว่าบางท่านเพิ่งเข้ามาก็ไม่รู้จักว่าเอ๊ะคนนี้เธอเป็นใครเนาะนะคะ ก็แนะนำตัวเองก่อนละกันนะคะ อาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ค่ะ และเป็นที่ปรึกษาให้กับสมาคมโหราศาสตร์นักและนักพยากรณ์นะคะ แล้วก็เป็นผู้ ผู้อำนวยการของชมรมโหราโพธิญาณของเรานี่เองนี่นะคะ ก็ท่านใดอยากจะเรียนอยากจะศึกษาก็สามารถ โทรมาขอคุยขอเรียนได้นะคะ ประมาณนั้นหรือรวมถึงการเรียนเกี่ยวกับวิชาดาวนำโชค ซึ่งเป็นวิชาที่อาจารย์ศึกษามาร่วมเกือบ สิบห้า ปีค่ะนะคะ เป็นเวลาที่ค่อนข้างจะยาวนานมากๆ และ เป็นตัวเลขที่บอกได้เลยว่า มันก็ไม่ได้เป็นน้องน้อยหน้าใครเลยอย่างแน่นอนค่ะนะคะ ตัวเลขของเรา ก็บอกได้เลยว่า เข้าเกือบทุกงวดน่ะ น้อยมากเลยที่จะเห็นว่าหลุดนะคะ น้อยมากๆเนาะประมาณนั้น ซึ่ง ก็อยากนำเสนอนะคะ ถ้าใดอยากเรียนวิชาการคำนวณตัวเลขก็ขอเชิญค่ะนะคะ แล้วก็ ท่านใดอยากจะเรียนเกี่ยววิชาโหราศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นยิปซีเจ็ดตัวโหราศาสตร์นะคะ ลายมือโหเฮงก็ว่ามานะคะ เราสามารถสอนให้คุณได้นะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ ก่อนอื่นคงอาจจะต้องโชว์ผลงานกันก่อน ขี้โม้นะอืมอยากรู้นักเชียวว่าเด็ดจริงหรือไม่นะคะ ก็คงอาจจะต้องมา present ในเรื่องของเลขเด็ดตาทิพย์ของปี หกสี่ กันตั้งแต่ต้นปีคือวันที่ สิบเจ็ด มกราคมว่า เจ๋งจริงหรือไม่นะคะ อ่า งวดของวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะคะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขสามนะคะ เลขที่ออกคือ เก้าห้า บนและ ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ล่าง สามตัวล่างคือ เอ่อ สามตัวบนก็คือ เก้าสามห้า เลขที่ออกคือ สามเก้าห้า ท่านสามารถดูคลิปหน้าตรงนี้ได้จากคลิปของเลขเด็ดตาทิพย์ได้เลยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากแอดมินไม่อยู่อาจารย์อัดคนเดียว <laughs> เนอะก็เลยต้องพูดพูดไปเองแล้วกัน อืม นะคะ ประมาณนี้ อีกอันนึงค่ะ สิบหก กุมภาพันธ์ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขสามกับเลขเก้านะคะ เลขที่ออกคือ สามเก้า ตรงๆค่ะนะคะ งวดของวันที่หนึ่งมีนาคมอาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขห้านะคะ เลขที่ออกคือ เจ็ดสาม ล่างและ สามแปด บนค่ะ ใครมีหนังสือเลขเด็ดตาทิพย์สามารถงัดขึ้นมาคุยดูได้เลยนะคะ งวดของวันที่หนึ่งเมษายนออก ออกเน้นเลขเจ็ดค่ะ เลขที่ออกคือ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ล่างนะคะ งวดของวันที่สิบหกเมษายน อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขห้ากับเลขเจ็ดนะคะ เลขที่ออกคือ แปดเจ็ด ตรงๆค่ะ งวดของวันที่สองพฤษภาคมนะคะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขสองกับเลขแปด เลขที่ออกคือ สองเจ็ดเจ็ดสอง ค่ะนะคะ งวดของวันที่สิบหกพฤษภาคมนะคะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขเก้ากับเลขหนึ่งนะคะ เลขที่ออกคือ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ ล่างและ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า บนค่ะ งวดของวันที่หนึ่งมิถุนายน อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขห้านะคะ เลขที่ออกคือ สี่ห้าห้าสี่ ล่างนะคะ และสามตัวล่างก็คือ สองหกศูนย์ แต่เลขที่ออกคือ หกสองศูนย์ ค่ะ สำหรับงวดของวันที่สิบหกมิถุนายน อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขหกค่ะ เลขที่ออกคือ หกหนึ่ง ตรงๆค่ะ เลขของวันที่หนึ่งกรกฎาคม อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขหนึ่ง เลขที่ออกคือ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด บนค่ะ งวดของวันที่สิบหก กรกฎาคม อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขห้า เลขที่ออกคือ สองห้า บนค่ะ ต่อไปค่ะ งวดของวันที่สิบหกสิงหาคม อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขสองกับเลขสอง เลขสาม เลขเจ็ดนะคะ เลขที่ออกคือ สองสาม ล่างค่ะ ต่อไปค่ะ งวดของวันที่หนึ่งกันยายน อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขห้านะคะ เลขที่ออกคือ เจ็ดห้าห้าเจ็ด บนค่ะ เลขของวันที่สิบหก กันยายน อ๋อ เริ่มเหนื่อยละ <laughs> เริ่มพูดเริ่มเหนื่อย ทำไมล่ะ คุณเยอะอ่านยาวอ่ะ <laughs> นะ สิบหก กันยายน ให้เด่นอยู่ที่เลขห้า เลขที่ออกคือ สามห้า บนค่ะ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> นะคะ งวดของวันที่สิบหกตุลาคม อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลขสองค่ะ เลขที่ออกคือ แปดสามสามแปด ล่างค่ะ และ หมดแล้ว <laughs> นะคะ งวดของหนึ่งพฤศจิกเราจะมาอ่านงวดต่อไปคือครั้งต่อไปนะคะ ว่าหนึ่งพฤศจิกของเราจะเข้าอีกหรือไม่ นั่นแน่ ไม่ธรรมดา นั่นนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ เอ่อ เลขเด็ดตาทิพย์ของปีหกห้าออกแล้วนะคะ ออกวางตลาดแล้วค่ะ ท่านใดอยากได้อยากสนใจสามารถติดต่ออาจารย์ต่ายได้เลยโดยตรงนะคะ ว่าปีหกห้าจะเด่นเหมือนปีหกสี่หรือไม่นะคะ ก็ต้องตามไปดูจากประสบการณ์ สิบห้า ปี ถือว่าไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะคะ สำหรับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะนะคะ แล้วก็นอกจาก อันนี้นะคะ อาจารย์ยังแถมพี่ปีเสียให้อีกหนึ่งเส้นนะคะ มูลค่า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะนะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อกับอาจารย์ต่ายได้เลยนะคะ ที่หมายเลขนี้นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หก และ ไอ ดี ไลน์ หกส ห้าเก้าหนึ่งห้า ค่ะ สามารถติดต่ออาจารย์ต่ายได้เลยโดยตรงนะคะ ประมาณนี้เนาะ พิมพ์คำว่าสั่งปฏิทิน พิมพ์คำว่าขอดูลูกนะคะ พิมพ์คำว่าเข้า วี ไอ พี นะคะ ประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวอาจารย์มาแป๊บนึงนะคะ แบตเตอรี่หมดไปชาร์จแบตแป๊บหนึ่ง <coughs> นะคะ ก็ท่านใดอยากได้ก็สามารถติดต่อได้ ตอนนี้มีข่าวดีสำหรับคนที่อยากจะเข้า วี ไอ พี แต่ปัจจัยไม่ถึง ซึ่งอาจารย์ก็จัดโปรโมชั่นตรงนี้ไปถึง สาม เดือนจนถึงเดือนเกิดของอาจารย์เลยนะคะ ซึ่ง ตอนนี้อาจารย์จัดโปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อู้หู <laughs> นะคะ ลดให้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็ ได้ วี ไอ พี ของอาจารย์ต่าย หนึ่งเส้นได้ วี ไอ พี ของอาจารย์ต่าย สาม สามงวดนะคะ แล้วก็ยังจะได้โปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แถมได้สูตรหนึ่ง อีกหนึ่งแผ่นนะคะ ซึ่งคุณอาจจะไปดูเป็น ไหมเศรษฐี ซึ่งหลายๆท่านที่นำไปบูชาแล้วเลขขึ้น สวดมนต์แล้วเลขขึ้น โอ้โห Amazing นะคะ ประมาณนี้หรืออาจจะเป็น อ่า อ่า สีผึ้งมหาเสน่ห์นะคะ ซึ่งบางท่านบอกว่า เอ๊ะ ทำไมฉันไม่ค่อยมีเสน่ห์เหมือนชาวบ้านเขาเลยเนาะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็ยังแถม ไพไลท์สอง สองเม็ดนะคะ ข้างละเม็ดเนาะ เป็นไพไลท์เป็นอะไร ไพไลท์เป็นหินดูดซับค่ะนะคะ ทำให้เกิดโชคลาภเกิดขึ้น ดูดเงินดูดทองดูดโชคลาภเนาะนะคะ หมายถึงการค้าการขายก็ยังได้เลยนะคะ หรือจะเป็น หยกเขียวสำหรับดูแลในเรื่องของสุขภาพนะคะ หินถูกหวยเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยมีโชคลาภเกิดขึ้น เร่งโชคเร่งลาภนะคะ หรือจะเป็น สายกรรมฐานเลยก็คือ หยกหยกขาวนะคะ ซื้อฝากให้ให้เพื่อนฝูงได้เลยนะคะ หรือจะเป็นพี่ปีเสียซึ่งหลายๆท่านนะคะนำไปบูชานะคะ เวลามีโชคลาภ พี่ปีเสียจะเปลี่ยนเป็นสีแดงจัดหรือสีชมพูเข้มนั่นเองก็สามารถ เอาไปได้นะคะ หรือจะเป็น ตะกรุดยกฐานะนะคะ หรือจะเป็นกำไลนิลนะคะ หรือจะเป็นอันนี้เลยค่ะ นี่ นะคะ ก็เป็นรูปประคำสำหรับผู้จอมขมังเวทนะคะ ก็จะห้อยด้วยน้ำเต้าดูดซับเนาะนะคะ หรือจะเป็นอันนี้เลยค่ะ อ่าหินถูกหวยนะคะ รูปประคำหินถูกหวย หนึ่งร้อยแปด เม็ด แล้วก็ด้านล่างห้อยน้ำเต้าดูดซับได้เช่นเดียวกันค่ะนะคะ หรือจะเป็นนี่เลยค่ะ หยกขาวนะคะด้านล่างห้อย น้ำเต้าดูดซับเช่นเดียวกันค่ะนะคะท่านใดสนใจอยากเข้า วี พี ก็ขอเชิญเลยนะคะช่วงนี้จัดโปรโมชั่นอย่างแรงเลยนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สำหรับคนเข้า วี พี สามเส้นนะคะจะได้ทั้งสูตรหนึ่งสูตรสองได้ส่วนลดอีก เอ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็เยี่ยงนั้นเลยนะคะสูตรหนึ่งสูตรสองต่างกันยังไงเดี๋ยวอาจารย์โชว์ให้ดูค่ะ นะคะ ตารางนี้จะเป็นตารางของสูตรหนึ่งนะคะซึ่ง วี พี สูตรหนึ่งจะเป็นล็อกยาวเอ่อล็อกตั้งแนวตั้งนะคะล็อกแนวตั้งลากลงมาสูตรสองจะเป็นแนวนอนนะคะสูตรสองจะเป็นแนวนอนเนาะซึ่ง งวดนี้นะคะเรามาดูที่ล็อกสองนะคะเราลากลงมาแต่ละงวดเนี่ยลากลงมาเลยนะคะลากลงมาก็คือสอง สาม เจ็ดแบบนี้ค่ะลากลงมาเนาะแต่ละงวดก็ต่างกันไปนะนะคะอาจารย์เลขมีแค่นี้เหรออืมไม่ใช่ค่ะมีมากกว่านี้หนึ่งล็อกเนี่ยมีประมาณ สิบถึงสิบสี่ ตัวเท่านั้นนะคะ สิบถึงสิบสี่ ตัวเท่านั้นไม่ได้เยอะเลยเนาะนะคะแต่ถ้าสูตรสองเนี่ยจะเป็นแนวนอน สูตรหนึ่งกับสูตรสองต่างกันอย่างไรสูตรหนึ่งจะเอ่อเขาเรียกว่า อ่าสูตรหนึ่งเนี่ยเบิ้ลหามเอาไม่อยู่นะคะอ่าถ้าเรามั่นใจว่างวดนี้ไม่มีเบิ้ลไม่มีหามคุณก็สามารถดูที่ล็อกหนึ่งได้แต่ถ้าคุณไม่มั่นใจคุณสามารถดูที่ล็อกสองเพราะว่า อ่าสูตรสองเนี่ยมันครอบเอ่อมันครอบคลุมไว้หมดซึ่งทำให้โอกาสของการที่จะเสี่ยงกับการที่จะพลาดหรือไม่ถูกยากมากไม่มีโอกาส โอกาสเป็นศูนย์ zero เลย <laughs> นะคะโอกาสเป็นศูนย์เลยเท่ากับว่าเอ่อ สูตรสองเนี่ยล็อกหมดทุกอย่างเบิ้ลหาม ตองได้หมดเลยแล้วก็เข้าทุกงวดเพียงแค่คุณรู้เพียงหนึ่งตัวเท่านั้นนะคะแค่นี้เองง่ายๆเนาะนะคะแล้วก็ท่านใดอยากจะให้ วี พี เข้ามาก็สามารถติดต่ออาจารย์ต่ายที่หมายเลข ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หก กับ ไอ ดี ไลน์ หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้า ตามนี้เลยค่ะแคปหน้าจอไว้นะคะแล้วติดต่ออาจารย์ต่ายเข้ามา ค่ะนะคะอนุญาตวางเนาะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของเลขดับ นะคะเลขดับบนเนาะนะคะอ๋อแจ้งข่าวบุญอีกนิดนึงนะคะเอ๊ะพูดเยอะจังเลยโอเคน่าทนนิดนึงนะคะแหมอาจารย์อัดก็เหนื่อยละฟังนิดนิดนึงแล้วกันนะคะก็เลข ช่วงนี้มีข่าวบุญก็คือสร้างองค์พระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิมนะคะยังขาดปัจจัยอยู่อีกเยอะนะคะท่านใดอยากร่วมบุญก็ขอเชิญส่วนเรื่องของงานกฐินงวดนี้อาจารย์จะไปทอดกฐินที่ วัดระฆังนะคะท่านใดอยากเจออาจารย์ก็ตามตรงนั้นไปแล้วกันเนาะนะคะคงอาจจะไม่ได้ไปไกลเพราะว่า ละแวกของโควิดช่วงนี้ยังไม่ค่อยอยากสัญจรเท่าไหร่ห่างไกลกันนิดนึง ไม่ <laughs> อยากเจอ <laughs> น่ากลัว นะคะอ่า แล้วก็มีบุญที่เกี่ยวกับพระบาทน้ำพุนะคะซึ่งอาจจะต้องใช้ระยะเวลาอีกนิดนึงให้อาจารย์ฉีดอย่างน้อยสองเข็มก่อนเพื่อความปลอดภัยเนาะนะคะแล้วเมื่อครบสองเข็มแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะมา ไปทำบุญสัญจรละ จะมีการเดินทางละนะคะ เรามาดูเลขดับบนกันนะคะ งวดของวันที่ สิบหก กันยายนเอาอยู่นะคะอ่ะเรามาดูเลขของงวดของวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะคะอืมอาจารย์ก็ให้เลข ห้าห้า ห้าเก้า เก้าห้า นะคะ เอาใหม่ ห้าห้า ห้าเก้า เก้าศูนย์ ห้าห้า ห้าเก้า เก้าเก้า เก้าศูนย์ แปดหนึ่ง ห้าสี่ สี่แปด แปดสี่ สี่ห้า สองหนึ่ง สามหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง สองสอง และ สี่สาม ค่ะ ลองดูนะคะว่าเลขนี้จะมาหรือไม่ ดูซิว่าเลขดับบนของอาจารย์งวดนี้เอาอยู่อีกไหม เชิญเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม แคปเจอร์ หนึ่ง สอง สาม แคปเจอร์ โอเคค่ะ นะคะ ขออนุญาตวางเนาะ โอเคค่ะ เลขดับบนของอาจารย์จบไปเรียบร้อยนะคะ เสร็จสิ้นพิธีการเรียบร้อยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเฮงเฮงปังปังรวยรวยนะคะ แล้วยิ่งใครกดไลค์ กดแชร์ให้กับอาจารย์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเนาะ กดไลค์กดแชร์ และกดติดตามที่มีระฆังสองขีด กิ้งกิ้งกิ้ง เพื่อเป็นการ เตือนนะคะ ทุกครั้งที่อาจารย์มาอัดรายการจะได้ทราบว่าเอออาจารย์อัดรายการแล้วนะนุ่นนี่นั่นว่าไปเนาะนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเฮงเฮงปังปังรวยรวยค่ะ แล้วก็พบแต่ความสุขความเจริญนะคะอ่าแล้วก็ขออนุโมทนากับศีลบุญที่อาจารย์ได้ไปปฏิบัติธรรมให้ทุกคนรวยรวยค่ะนะคะ ขอให้โชคดีแล้วก็มีความสุขค่ะนะคะเฮงเฮงรวยรวย <laughs> นะคะ ประมาณนี้เลย ก็พบกับอาจารย์ต่ายใหม่ในครั้งต่อไปกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์แล้วก็ทีมงานพวกเรานะคะ พบกันใหม่ค่ะ วันนี้บายสำหรับในวันนี้ค่ะ แล้วพบกับอาจารย์ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย